A few moments later.
Muéveme ese cuco como tú sabes hacer.
안녕하세요 ตอนนี้อยู่ที่ตลาดมังวอนไปเริ่มกันเลยดีกว่าหิวมากไปหาอะไรกินกันปะ
ลานตา
เนี่ยต๊อกเอาปะ โอ้น่ากินทุกร้านเลยอ่ะ
ละลานตา นี่เป็นร้านขนมปัง
เออเดี๋ยวค่อยออกมาซื้อ เหมือนกับเมนูยอดฮิตเหมือนจะเป็นโดนัท
มีโดนัท
โอ้ยเนี่ยอยากซื้อไอ้พวกเนี้ย
แล้วก็มีอะไรนะเขาเรียกว่า
เดี๋ยวซื้อกลับบ้านจริง
ลูกชิ้นปลาเขาเรียกว่าอะไรนะ
เอามุกเหรอ
อ๋อมุกเออใช่ตลาด มังวอน
เป็นตลาดที่แบบว่ามีทั้งของสด ของแห้งของใช้
มีหมด
ทุกอย่าง
คล้ายๆกับ พูดไม่ถูกเลย บอกเขาจะบอกว่าเหมือนสำเพ็งแต่ไฮโซกว่าเนี่ย
ไม่เหมือน
อืม
เพราะว่าเขามีทุกอย่างเลยอะ มีแป้งทอด
ผักนะมีผัก แล้วของใช้
ลองอันนี้กันดีกว่า
ของใช้ก็มี
อยากกินอะ
ที่เป็นไก่ทอด
เอามา
อืม
เออลองกัน มันจะมีไก่กับกุ้ง
อืม
แล้วก็ มีสุนัขด้วยว่ะ
อืม
มีสุนัขด้วย ไม่ใช่เหรอ น่ารักดิ นี่จะตกใจเลยอ่ะ
เออ
เอา middle แล้วกันนะ 14,000 middle 14,000
อืม
Thank you 14,000 วอนเงินไทยก็ประมาณ10,000 20 280กับอีก 4,000ก็ประมาณ140ก็400นะ
อืม
โอ้แพงอยู่นะเดี๋ยวไปดูดีกว่าค่ะเดินกินเลยไหมกินตรงนี้ไหม เดินไปข้างหน้าอีกนิดนึงมันเหมือนมีที่ว่างเดินมา กินกันลอง
อืม
เขาลองก่อน เมื่อกี้ที่เขามีให้เลือกอะ อะไรนะสไปซี่กับกาลิก
มีกาเล็ก แล้วก็แบบ
อะไรกุ้ง
ไม่คุกอะไรก็มี มั่งกุ้ง
มีกุ้งกับไก่
ขอกินหน่อยนะหิว
ต้องกินแล้วหิว
เออ
แป้งมันจะกรอบกรอบแข็งๆนะแล้วก็มีเผ็ดๆหน่อยหวานหวาน ก็อร่อยดีนะ อืม ไก่อ่ะ อืม กรอบมากเลย ใส่ตอกมาให้ด้วย
มีกุ้ง สไปซี่ที่เราเริ่มเมื่อกี้ มีไก่สไปซี่
อืม
แล้วก็มีต๊อก แล้วก็มีข้าวเกรียบกุ้ง
อืม อืม แป้งต๊อกอร่อยดี ไม่เหมือนที่เรากินที่บ้านเราเนาะ
นะขอชิมหน่อย
มันจะหนึบหนึบแน่นๆหน่อยนะ
เปิดมิติใหม่ ใส่ไปกินไป
อืม กินนี่ไม่ต้องกินอะไรแล้วเนี่ย
อืม
อืม
ที่นี่จะแบบ หนึบกว่าแน่นกว่า
ใช่ไหม
อืม อันนี้มาไก่บ้าง
กินนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวเดินหาอย่างอื่นกิน
อืม
อันนี้ไก่ เนาะ อืมอร่อยนะ เขาชอบไก่มากกว่า เพราะว่ากุ้งมันดูแข็งไปหน่อย
อืม
อืม
อืม ข้าวเกรียบ
กินง่ายเลย
ข้าวเกรียบ
อืม อืม อร่อย
อืมกรอบ
นะ ข้าวเกรียบ
คล้ายๆบ้านเราแต่แบบ อมน้ำมันมากกว่า
อืมเหมือนแผ่นมันหนากว่านะ
อืมแต่กลับไปชุ่มน้ำมันเลยนะ เห็นขาวๆแบบนี้กลับไปชุ่มน้ำมันเลยนะ ไปดูเด็ก
อืม
นะ
อืม
ไปก่อนแล้วกัน
เดินไปดูอย่างอื่น
เดี๋ยวเรียน ซูชิก็มี
หอยเชอรี่ป่ะ
อาหารทะเลก็มา
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่มันเป็นหอยเรียกหอยอะไรวะ
หอยเชอรี่
เราก็ไม่รู้จักนะเขาเรียกหอยอะไร ไม่ใช่หอยเชอรี่ มันหอยเมื่อกี้แหละแต่เขาตัดใครจะมากินหอยเชอรี่ในนี้ มาเก็บบรรยากาศผลไม้ก็มาไซมัสก็มี 7,000นี่เท่าไหร่พี่ลิน 7,000ก็ตก200ป่ะ
200
องุ่นไซมัส นี่ไก่ทอดก็มีซ้ายมือ
อันนี้กบปะ
พริก อันนี้เป็นพริกกับปาน น่าจะเป็นพริกทอดยัดไส้ อะไร
ยังมีฝั่งนู้นอีกนะ
ไม่แน่ใจยัดไส้อะไร ยัดไส้กบเหรอ เขาเป็นพร
อ๋อพริกทอิด
กทอดแต่ยัดไส้เนี่ยไม่รู้เป็นอะไรน่าจะเป็นหมูสับ
ใช่เรากินไม่ได้
เมื่อกี้แต่เป็นรูปกบก็เลยบอกชื่อปานขนมไทยก็มา <laughs> นี่ไงขนมไทย <laughs> ไม่ใช่
อันนั้นน่ะแป้งตอกใช่ปะ โอ้เหมือนกันกับเมื่อกี้ใช่ปะ
มักกะไก่ทอดนี่มีตลอดทาง ก็
โอ้
กินบิมบับกับ พริกทอดอ่ะ มีกิมจิ หอมดอง กิมจิ อันนี้กิมจิ
พี่บิ๊กอยากกินจับแชร์ อยากกินไข่ด้วย อันเนี้ยอันที่เขาเป็นทอดอ่ะ เดี๋ยวค่อยเดินออกมา
เนี่ยพริกทอด
โอ้โหเบียร์
พวกพริกทอดของทอด ไหนอ่ะเขาไม่มีเลย
นี่ไง
อ๋อก็ได้นะ ถ้าตัวคิมิบับนี่จบเลยนะ จุกเลยวัน
เอางั้นเดินไปก่อน
นี้
ฉันอยากกินไอ้พวกแป้งทอดอันนั้นนะ
คือจุก ถ้าซื้อคิมิบับนี่คือจุกเลยนะ เดินชนกล้องทำไมอ่ะ
อันนี้ซุปอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวว่าอยากกินนะ
ก็อยากกินทุกอย่างอะตอนนี้ปานเพราะปานหิว
ไม่ใช่มันอยากกินเส้น
มีงาคั่วด้วย งาคั่วแป้ง ใช่งาคั่วเป็นแป้งอะไรอย่าง คล้ายๆกับเฮิร์บสมุนไพรนะ ต้องเดินสักรอบหนึ่งก่อนเลยถึงจะรู้ว่าตัวเองจะกินอะไรบ้าง เล็งไว้อีกสามอย่างนะนี่ ใช่ไหม ครับสดของสดก็มีนะนี่ สดๆก็มีด้วยแป๊บนึงค่ะฮัลโหล
ฮัลโหลตลาดใหญ่มากนี่มีสองฝั่งนะเราเข้ามาฝั่งแรกก็ยังไปไม่ถึงไหน
ฝั่งแรกเดินมาเหมือนจะสุดทางนะ
เหมือนจะสุดทางแต่หันมาดู
นี่
คึกคักมากแม่
อีก ปลาเปอร์ก็มีหมดทุกอย่าง ขนมข้าวเหนียว
คือมันเป็นตลาด
ข้าวเตี๋ยวน้ำแข็งมีหมด
มันเป็นตลาดที่แบบคนเกาหลีจริงๆเขาก็ยังมาซื้อของมาซื้อของกินมาอะไรอยู่ที่นี่อ่ะไม่ใช่แบบเป็นของนักท่องเที่ยวอ่ะ
อืม อืม
ไปต่อไม่ถูกเลยเพราะว่ามันใหญ่แล้วก็
ไปไหน ไปขวาหน้าหลังขวาไม่ได้ละ ต้องไปซ้ายไปลิน
อ๋อเอาปะมาชิดขวากันหน่อย
เสื้อผ้าก็มีนะ
มีทุกอย่างแหละ
มีทุกอย่าง everything
เออ
jingle bell
นึกไม่ถูกเลยว่าแบบมันจะเหมือนกับตลาดอะไรอ่ะ
นี่ครับ
เพราะว่ามันมีทุกอย่างเลยอ่ะ
อะไรฟักทองเหรอ
เออตั้งแต่แบบ
ฟักทอง
ของสดเสื้อผ้าของกิน้ของผักอะไรไม่รู้อ่ะมีทุกอย่างจริงอ่ะ
ผลไม ใช่
ของใช้เออ
พันละเท่าไหร่นะ
พันละ28พันละ28 บาทเอ้ยนี่ไงองุ่นเธอ
ใช่ไหม
เอาป่ะ500 กว่าบาทโอ้โห
ไม่เอา
โอป้างานดีอีกแล้วค่ะ
พี่ตี พี่ตีพี่ตีพี่ตี เรื่อยเปื่อย
อืม
เดินไป อุ้ยถุงเท้าก็มีนะครับ
เอากางเกงป่ะ
ไม่เอาครับ ไม่แน่ใจเพราะแบรนด์นี่เป็นของแท้หรือเปล่า
นี่ไก่อีกแล้ว
นี่กลับเป็นตัวเลยนะ
แต่อันนี้เป็นตัวเลยเออ
นี่เป็นตัวเลย ตัวละ15,000ก็ตก
280 420ตัวละ420 บาทเอ้ยมีครึ่งตัวมี8,000เห็นปะ
ก็
ถ้ากินตัวหนึ่งก็ไม่ต้องกินอย่างอื่นแล้วเนี่ย12,000เอาป่ะ
โอ้ที่ ไม่เอา ไม่เอา
เอาป่ะ เดินมาแล้วเห็นคนกิน ขึ้นมาจากชั้นใต้ดินเราก็เลยลงไปดูแถวยาวเลยนะ มันคือโฮต็อกอ่ะอันนี้เขาบอกว่ามันเป็นชีสเมนูมันเป็นภาษาเกาหลีหมดเลยแล้วก็ไม่รู้จะสั่งไงก็บอกเอาของเหมือนคนข้างหน้าลองนะ
ชีสข้าวโพดป่ะ ชีสข้าวโพดน้ำผึ้ง
อร่อยดีอ่ะ
ใช่ป่ะ คนกินเยอะมากเหรอ
อร่อยดีอ่ะ เราอธิบายไม่ได้อ่ะรู้แต่ว่ามันอร่อยอ่ะ แล้วมันร้อนๆแป้งหนึบๆแล้วข้างในก็เป็น ข้างในมันเป็นไส้แล้วข้างนอก
ใช่อะไร ใช่อะไร
มีน้ำผึ้ง
ก็อย่างเมื่อกี้หมอที่บอกข้าวโพดน้ำผึ้งแล้วก็ท็อปปิ้งด้วยชีส คลุก
แล้วก็
ด้วยชีสอ่ะ
นะ
เป็นถั่วมั้ง เป็นถั่วน้ำผึ้ง
แล้วก็ ตัวเคลือบข้างนอกอ่ะเป็นชีส อร่อยมันบิ๊กลองเลย
ต้องลงไปซื้อข้างล่างนะเนี่ยต้องเดินลงไปนะออกมาอยู่ B1 ถูกต้อง
เนี่ย เขาไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะแต่เขารู้ว่ามันอร่อยอ่ะ
ที่รู้ว่าเจอนะ นี่เป็นน้ำผึ้ง ถั่ว กับแป้งแค่นี้ เขาจะใส่ถั่วข้างในมีน้ำผึ้ง หวานแล้วก็ คลุกด้วยท็อปปิ้งด้วยชีสอ่ะ
อร่อยเนาะ
หอม
เนี่ยคนเดินลงไปตลอดเลยดูเลย
เดินตลอดอะขึ้นลงตลอดอะ
นี่ร้าน
ขอไปกินก่อน
อยู่ในตลาดเดี๋ยวไปหาอย่างอื่นกินต่อ
ไปกินอันนี้คือ
ชิ้นใหญ่อ่ะ
3 ชิ้น 2,000 นี่จำมาได้ แล้วก็อันนี้แบบเผ็ด แบบไม่เผ็ด เอาดินี่คำฉันซื้อ3 ชิ้น
อ๋อ ได้เลยเหรอ
ไม่น่าจะ มันไม่ได้ซื้อจะกินก็ได้
ไม่ได้ซื้อ
จะกินไปแล้วจะกินก็เอา
เอามาเลย
อันนี้ นี่คืออะไรเขากินกันไม้ใหญ่ๆหรือไม้ ตอบเป็นไม้เล็ก
เอาไว้ข้างๆ
เอาไปเลยดีกว่าจะได้เดินไปได้เลย อ่ะ โอเค thank you มา ไม่ค่อยหิวเลยไม่ค่อยหิวเลยโอ้โหไม่ค่อยหิวเลย
รอ
มาข้ามฝั่งไปกินฝั่งนู้นมั่ง
ปะ
นี่ขายกิมจิที่ 30
ฮัลโหล
ที่30ที่บ้านเรา20
โห
มาดูนะ
ความเครื่องประดับอ่ะ โอ้ยความต้มหูอ่ะ เฮ้ย
โอ้เธอ
คนน่ารักอ่ะ มีร้านสติกเกอร์ตรงนี้แต่ว่าวันนี้สภาพหน้ายังไม่ได้
เราอยู่บ้านนะถ่ายเมื่อก่อนนะอู้เชยมากยุคสติกเกอร์พอมาที่นี่อยากถ่ายสติกเกอร์
เดี๋ยวไปเรียกโอปป้ามาถ่ายด้วยก็ได้เธอไม่ถ่ายด้วยอ่ะ
อบป้าอบลุงอบอะไรก็ <laughs> อบ
เนี่ยเยอะเลยฝั่งนู้นก็ใช่
เขามีพ็อปให้ด้วยนะ เต็ม
เนี่ยเอาไหม
กินไปก่อนของกินเยอะครับ ถ้าไส้ใกล้
เอาป่ะ
เค้กป่ะเค้กกลับบ้านนะกิน
อ่ะ เริ่มได้ค่ะ
แม่จะบอกว่าเนี่ยเป็นเคยดูที่รายการเกาหลีแล้วมันแบบน่ากินนะ จะเป็นลูกเนี่ยเขาเรียกลูกชิ้นปลาป่ะห่อมุกป่ะมีหลายๆแบบอันนี้คือใส่แบบผัก
อืม
นี่คือแบบธรรมนี่คือแบบผักนะผักเผ็ดอันนี้แบบผักเผ็ดนั้นธรรมดา อันนี้เป็นพันสาหร่ายห่อด้วยข้าวเหนียวข้างในเห็นไหมข้าวเหนียว
อืม
นี่ก็เป็นเพน
อันนี้มันแหว่งอย่างนี้ต้องไป complain เขาปะ
อันนี้คือแหว่งตอนที่เดินมาแล้วหิวก็เลยกัดไป นี่คือผักทอดของเขาผักทอดนี้จะเป็น สาหร่าย
อันนี้เขา request มาเป็นฟักทองทอด
นี่เป็น ฟักทองนะอันนี้ไม่รู้อะไร
อ่ะเริ่ม ราคาไม่แพงเนาะ
สามชิ้น 2,000
2,000ก็60ประมาณอ่ะถ้าตีเป็นกลมๆนะ
อันนี้คือ60ตอนนี้อันนี้
อืม
ชิ้นละพัน ประมาณชิ้นละพัน
อ่ะ
นี้ สนใจแล้วสนใจ ลูกชิ้นปลาเผ็ดนิดๆนี่แบบเผ็ดนะ
อืม
ธรรมดา ก็เค็มๆนิดๆอร่อยดีอร่อยนะ
อืม
ส่วนนี้ ที่บอกว่าเป็นสาหร่ายแล้วก็ข้างในเป็นมีข้าวข้างใน
กินแค่นี้ไม่ต้องกินข้าวแล้ว
อืมจริงตอนแรกก็คิดว่าเดี๋ยวจะซื้อ
มันแป้งทั้งนั้นเลยอ่ะ
มันเขามีข้าวแบบข้าวผัด ขายด้วยนะไม่แพงด้วยข้างในเป็นข้าวเหนียวเห็นไหมห่อสาหร่าย
อืม
เหมือนกัน
แค่มีข้าวอยู่ข้างในแต่ว่าตัวรอบนอกคือเหมือนกัน
อืม เบียดด้วยลูกชิ้นปลามีข้าว
อืม
อืม อันนี้มาลองนี่บ้าง มะลิน นี่คือผัก อะไรอ่ะอ๋อ
ปลาหมึกปะ
อันนี้เป็นปลาหมึกครับ เป็นปลาหมึก
ใช่ ดูว่ามันเป็นปลาหมึก
ปลาหมึกทอด นี่เป็นปลาหมึก
อืม แต่เขาไม่มีน้ำจิ้มเนาะอย่างบ้านเราถ้าเป็นบ้านเราคงมีอ๋อเหมือนเขามีขวดซอสให้แต่ว่าบีบที่ร้าน
ถ้าเป็นโชยุมามันก็
มีปะ
นี่จะเป็นฟองดำๆโชยุป่ะไม่รู้
อ๋อ
ไม่ ทนน้ำมันจ๋านะ สายคลีนคงแบบ
ไม่ไหวอะแค่เห็นตอนยกขึ้นมาก็กรี๊ดสลบไปแล้ว
ใช่ใช่
น้ำมันหยด แป้งเป็นไง
ก็มันทอด มันคือแป้งทอดแป้งเขาอร่อยแป้งก็แป้งทอดเขาอร่อยสุดท้ายเนาะ
อ่า ดูแล้วเขาน่าจะทำแป้งดี
อันนี้ อย่างที่เห็นละข้าวเหนียวห่อ
อืม
ข้าวบ้านเขาเนี่ยห่อสาหร่าย เอาไปทอด อืมโทษทีไม่ใช่ข้าวเหนียว บุกเส้น
อ๋อเป็นบุกก็น่าจะดีเออ
บุกเส้น ดี
กินแล้วก็กรึบๆหน่อย
ก็ได้มากินขนมใจแต่ไม่อยากกิน
อืมแต่เดี๋ยว
กินง่ายใครกินได้
แต่ต้องแบบปรบมือให้เขาจริงๆนะเรื่องร้านอาหารร้านข้าวใดๆโหเยอะมาก
อืม
ของบ้านเราอ่ะ
อะไร
เด่นเรื่องสตรีทฟู้ดใช่ไหมแต่ของเขาอ่ะคืออาหารเขาดูอยาก น่ากินไปหมดทุกร้านเลยอ่ะ
น่ากินนะ
เออน่ากินไปหมดทุกร้านไม่ว่าจะเป็นสตรีทฟู้ดหรือว่าเป็นร้านแบบที่เป็น
ปิ้งย่างอะไรเงี้ย
เออเป็นร้าน
น่ากินหมดทุกร้าน
ที่เป็นร้านจริงจังอ่ะก็คือดูน่ากินหมดเลยอ่ะ
ของดูแบบมีคุณภาพ
แล้วก็ร้านเยอะไปหมดเลยเนาะเออ
ก็ โอเคคือมาไม่ต้องกลัวอดเพราะว่าถูกปากแน่นอนแบบมันกินได้อะ
ใช่อ๋อแล้วก็ ต่อมื้อหนึ่งอ่ะ เฉลี่ยแล้วน่าจะสักจานหนึ่งตกประมาณ100
จะจานละร้อยอ่ะ
บาท
อย่างละร้อยอ่ะ
อันนี้อย่างถูกนะขั้นต่ำเนาะ เพราะถ้าเกิดแบบสมมุติว่า10,000 วอนมันคือ280ใช่ป่ะเหมือนไก่อ่ะไก่ทอดที่เราซื้ออ่ะ
อืม
กล่องหนึ่งอันนั้น14,000แล้วนะ 14,000นั่นก็คือเป็นเงินตั้งประมาณ400แล้ว400 บาทอ่ะ
นี่ก็ไม่แพงนะ3 ชิ้น28 บาท3 ชิ้น 30 2ชิ้น 10 พวกนี้ไม่แพงอันนี้ก็คือถ้ากินจริงคนเดียวอิ่มแล้วนะแต่เขามีข้าวผัดเผือกอีกแต่ไม่ได้เอามาเพราะมันเยอะ
อืมแต่ไอ้พวกเนี้ยไม่แพง อืม อืม แล้วก็พวก ซุปหรือข้าวที่เป็นแบบเป็นจานๆน่ะเท่าที่เราเห็นด้านนอกอ่ะก็คือเฉลี่ยอยู่ประมาณ10,000
อืม
วอนได้เนาะ
หมื่นต่อจานนะเป็น
ราคาต่ำๆก็ 7,000
à la carte เงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เออต่อจานแต่ถ้าเป็นชุดใหญ่ๆก็3-4 หมื่นเหมือนกันนะบางร้านเนี่ย
อืมใช่ก็อันนั้นก็อาจจะกินได้หลายคน
เป็นชุดใหญ่
ถ้าเกิดเฉลี่ยต่อคนต่อมื้อน่าจะไม่ต่ำกว่า300 บาทถ้าตีเป็นเงินบาทนะ
ใช่
300 บาทไทย
จริงๆมันมีกินแบบ budget ก็มีนะ
อืม
มีเยอะแยะเลย
อืมโอเควันนี้ลาไปแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวต้องรีบไปนอนแล้วเพราะเมื่อคืนไม่ได้นอนเลย
ไม่นอนเลย
<laughs> บาย
ไปครับ